Suzuki SX4 ปี 2013 Crossover ที่ถูกลืม กับราคาที่น่าสนใจที่สุดแสนปลายๆเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกับรถที่หลายคนมองข้าม และผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักกับรุ่นนี้ครับ Suzuki SX4 ปี 2013 มีอะไรที่น่าสนใจบ้างป่ะ มันคือ Sport Compact Crossover รถยนต์นั่งยกสูงครับ คล่องตัวเหมือนรถเก๋ง วิสัยทัศน์เหมือนรถ SUV ทำไมถึงน่าซื้อล่ะครับหนึ่งเลย ราคาถูกมากเมื่อเทียบกับรถปีเดียวกัน ได้รถนำเข้าจากอินโดนีเซีย งานประกอบเยี่ยม ได้รถที่ขับดีช่วงล่างแน่น อันนี้คือจุดเด่นของ Suzuki เลยครับ ไฟหน้าของเขาครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์และเป็นหลอดซีนอน บอกเลยว่าในยุคในสมัยนั้น เรียกว่าต้องเป็นตัวท็อปเลย ต้องเกรดพรีเมียมเท่านั้นถึงจะได้เป็นหลอดไฟซีนอนมานะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ M16A เครื่องรุ่นนี้นะบอกเลยว่าอึดถึกทนดูแลง่ายไม่จุกจิกครับผม แล้วก็จะมีโป่งล้อนิดๆให้ออกอารมณ์กลิ่นอายของ crossover กับล้อ 16 นิ้ว พอถัดมาฮะมี rack หลังคามาพร้อมเลยตามสไตล์รถ crossover เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการขนของติด rack หลังคาเข้าไปนะฮะตัวกันสาดกับตัวฟิล์มผมจัดการมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นฟิล์มเซรามิกติดให้รอบคันเลย และลองมาดูภายในครับ บอกเลยว่ากว้างขวางขึ้นลงง่าย เหมาะสำหรับครอบครัวที่ตัวใหญ่ๆนะฮะผมสูง 175 หนัก 80 เข้ารถไม่ต้องก้มเลยพ้นเลย พอเข้ามาแล้วเนี่ย นั่งได้เต็มตัวสบาย อันนี้คือระยะที่ผมนั่งขับปกตินะ และเดี๋ยวนั่งหลังให้ดู ว่าข้างหลังกว้างขวางแค่ไหน นี่ครับ เบาะก็เป็นช่วงระยะที่ผมนั่งขับเมื่อสักครู่ แล้วดูฮะ headroom เหลือ legroom เหลือ นั่งสบายสำหรับตัวใหญ่ๆนะสี่คน ถ้าตัวใหญ่ตัวไซส์นี้หมดเลยนะสี่คนนั่งได้ เหมาะสำหรับครอบครัวคนตัวใหญ่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอืด อย่าลืมว่ามันเป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ ได้ช่วงล่างที่นุ่มหนึบ บอกเลยว่าช่วงล่างดี ดีจริง ๆ อยากให้มาทดลองช่วงล่างเนี่ย ยกให้อย่างนี้เลย ส่วนเรื่องข้อเสียของเขานะครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลเนาะ ตัวอัตราการกินน้ำมันของเขาครับ จะอยู่ประมาณ 13 กิโลลิตร ในเมืองนะ 13 กิโลลิตรสำหรับผมถือว่าไม่มากไม่น้อยยังพอรับได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นปัญหาที่พบกันประจำของสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็คือตัวแอร์นะฮะแอร์ตัวคอมเพรสเซอร์เขาเนี่ยจะมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆนะพอใช้งานไปนานๆเนี่ยความเย็นเขาอาจจะไม่ฉ่ำไม่เต็มที่นะครับ แต่บอกได้เลยว่าคันนี้แอร์เย็นแน่นอน เราจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อีกปัญหาหนึ่ง ก็คือ เรื่องอะไหล่จะเป็นอะไหล่ภายนอกนะเป็นช่วงพวก part อะไหล่ทั้งหลายแหล่ตัวเนี้ยยังต้องพึ่งกับทางศูนย์เป็นหลักอยู่นะฮะ ตัวฝากระโปรงประตูหรืออะไรพวกนี้ต้องเบิกศูนย์เป็นหลัก ของนอกเนี่ยจะหาได้ยากแต่อะไหล่ภายในช่วงล่างเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้ ยังมีอะไหล่เทียบมีอะไหล่ ศูนย์นะเบิกตามร้านอะไรพวกนี้ยังได้อยู่ตามปกติเลย ปัญหาเดียวก็คืออะไหล่ภายนอกแค่นั้นแหละครับที่แจ้งพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยสำหรับรถคอมแพคเนี้ยถ้านั่งกัน4คนก็จะถือว่าค่อนข้างน้อยนะสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวกันไปเที่ยวแคมปิ้งไปอะไรกันอย่างเงี้ย ดังนั้นเขาก็เลยมีตัว rack หลังคามาให้นะครับ ก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะ อย่างที่ผมบอกครับข้อดีของเขา ช่วงล่างดีแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยเหมือนรถ SUV เลยมองเห็นมุมกว้างมากนะ ลอง เป็นข้อตัดสินใจดูว่าตอบโจทย์ของท่านไหม นะสำหรับผมเนี่ยผมว่าโอเคเลยขับได้ สำหรับราคาค่าตัวตอนป้ายแดงของ Suzuki SX4 คันนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ 700,000 ปลายๆเกือบ 800,000 เลย แต่วันนี้ครับแตงโมคาร์ ทำราคาพิเศษเหลืออยู่แค่ 189,000 บาทยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ผ่อนอยู่แค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้น กับรถที่ ได้ช่วงล่าง ที่หนึบ ที่เกาะ ที่แน่น 2 ได้เครื่องที่ไม่จุกจิกดูแลง่าย 3 ได้ห้องโดยสารกว้างขวาง และอีกหลายอย่างที่ได้พูดไปเบื้องต้นนะฮะ ถ้าสนใจคันนี้ยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วอยากดูรถรุ่นไหนคันไหน ให้รีวิวเปรียบเทียบระหว่างคันไหนกับคันไหนอย่างนี้ก็ได้รบกวนฝากคอมเมนต์มาฮะเดี๋ยวตุลลี่จัดการให้นะ ยังไงผมฝากเบอร์ติดต่อไว้ 099-198-7869 สามารถติดต่อได้เลยครับยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำรถ ในคันต่อๆไปนะครับยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ